อ่ะทุกคนทำใบงานเสร็จแล้วใช่ไหมคะ อ่าโอเค ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาช่วยกันเฉลยใบงานของเรา เอาไม่ต้องเฉลยหมดก็ได้ เดี๋ยวเราลองมาเฉลยช่วยกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูหน้าแรก ดูหน้าแรกค่ะ ดูหน้าแรกพร้อมกัน ลักษณะของข้อคิดเห็นกับข้อเท็จจริงอะเราเฉลยกันไว้ในนี้แล้วแหละ ครูไม่ซีเรียส ครูไม่คิดยากกับตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูแบบฝึกหัดข้างล่างค่ะ เราไปดูข้อหนึ่ง สมาร์ทอ่านให้เพื่อนฟังหน่อย ข้อหนึ่ง
เราทุกคนต้องรับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่
ห้าหมู่
อืม เป็นข้อเท็จจริงหรือข้อคิดเห็นนะ
ข้อเท็จ
เรา
คิดเห็น
จริง เอ้ยข้อเห็น
เราทุกคนต้องรับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่
ข้อคิดเห็น
เพราะมันเป็นอะไร มันเป็นความคิดของเรา มันเป็นความรู้สึกของเราใช่ไหมคะ อ่ะ เป็นข้อคิดเห็น ข้อสองอ่ะ พิมพ์อ่านซิดังๆ
เด็ก ๆ ในวัยเรียนควรนอนวันละแปดถึงสิบชั่วโมง
อ่า เด็กๆในวัยเรียนควรนอนวันละแปดถึงสิบชั่วโมง อ่ะ อะไรดี
ข้อคิด
อ่าข้อเท็จจริงเราศึกษาในใบความรู้มาแล้วนะคะ เราแยกลักษณะของมันไปแล้วข้อแตกต่าง ข้อแตกต่างที่แบบเป็นจุดจุดเล็กๆที่เราสามารถที่จะรู้ได้ว่าอันไหนมันเป็นข้อคิดเห็นได้ มันจะมีคำว่าอาจจะ น่าจะ ควรจะ มักจะ พวกนี้จะอยู่ในความคิดเห็นหรืออย่างเช่น นักเรียนมักจะมาโรงเรียนแต่เช้า หรือคุณครูควรจะพานักเรียนไปทัศนศึกษา อันนี้พวกนี้เป็น
เดือนนี้มีลมพายุและ
ข้อคิดเห็นหมดเลยนะคะ
มีอุปกรณ์
ต่อ ต่อไปข้อสามค่ะ
อืม
เอ่อใครอ่านให้เพื่อนฟังหน่อย
เดือนนี้มีลมพายุและฝนตกหนัก ควรมีอุปกรณ์กันฝนเวลาออกจากบ้าน
อืม มีฝนตกหนัก ช่วงนี้ฝนตกหนัก ควรมีอุปกรณ์กันฝนออกจากบ้าน คิดว่าเป็นข้อเท็จจริงหรือข้อคิดเห็น
ข้อ
มีอุปกรณ์
ช่วงนี้ฝนตกหนัก ควรมีอุปกรณ์กันฝนก่อนออกจากบ้าน ข้อคิดเห็น ต่อไปข้อสี่ สิบสอง สิงหาคม
ทุกปีเป็นวันแม่แห่งชาติ
ทุกปีเป็นวันแม่แห่งชาติ ชัดเจนเลย เป็น
ข้อเท็จจริง
ข้อเท็จจริง
เออ ข้อเเท็จจริงลูก เราอะไรคะ
เราควร
เรา คว่ำภาชนะที่มีน้ำขังเพื่อป้องกันโรคไข้เลือดออก
ภาชนะ ที่มีน้ำขังเพื่อป้องกันโรคไข้เลือดออก
น้ำแข็งก็มา
น้ำ
คว่ำน้ำแข็งบอกคว่ำน้ำขัง อ้าว
ไปอ่านมา
เป็นอะไร เป็นข้อเท็จจริงหรือเป็นข้อคิดเห็น
ข้อเท็จจริง
ข้อเท็จจริง
อ่า ข้อเท็จจริง เดี๋ยวนะ ดูก่อน ดูก่อน เพื่อป้องกันโรคไข้เลือดออก อ่า โอเค ต่อไปข้อหก
สมชายชอบเรียนวิชาภาษาไทย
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 ข้อคิดเห็น
ถูกต้อง ต่อไป
การทำลายป่าไม้ทำให้เกิดความแห้งแล้ง
การทำลายป่า ไม้ทำให้เกิดความแห้งแล้ง
การที่เราตัดต้นไม้ทำให้แห้งแล้ง
ข้อเท็จจริง
เท็จจริง
ข้อเท็จจริง อ่า โอเค ต่อไป เพราะมันมีหลักฐานสามารถพิสูจน์ได้นะคะ อันนี้ ต่อไปข้อแปดค่ะ
จังหวัดบึงกาฬตั้งอยู่ภาคอีสานของประเทศไทย
จังหวัดบึงกาฬตั้งอยู่ภาคอีสานของประเทศไทย
ชัดเจนเลย ข้อ
เท็จจริง
เท็จจริง อ่า ต่อไปค่ะ
ข้อ
ครอบครัวที่มีฐานะร่ำรวยเป็นครอบครัวที่มีความสุข
ครอบครัวที่มีฐานะร่ำรวย เป็นครอบครัวที่มีความสุข
เป็นไง
ข้อคิดเห็น
ข้ออะไร
คิด
ข้อคิดเห็น บางทีคนไม่รวยก็เป็นไงคะ มีความสุขได้ เอาอะไรมาวัดล่ะ ไม่มีหรอก ข้อสิบค่ะ
โทรศัพท์มือถือไอโฟนเป็นโทรศัพท์ที่ดีที่สุด
โทรศัพท์มือถือไอโฟน
ข้อคิดเห็นครับ
ข้อคิดเห็นโอเค
คิดเห็น
อ่ะ ทีนี้อ่ะ เราเฉลยกันไปแล้ว นักเรียนพอจะรู้แล้วแหละ แบบทั้งเล่นเกม ทั้งแยกบัตรคำ ทั้งตอบคำถาม ทีนี้ เราพอจะรู้แล้วว่าข้อเท็จจริงกับข้อคิดเห็นมันเป็นยังไง กลับมาที่บัตรคำเราสิ ตั้งแต่ที่เราแยกไปตั้งแต่แรก คิดว่ามีอันไหนที่มันใส่ผิดไหม
มีครับ
มีครับ
มี
ข้อเท็จจริง
อ่าเดี๋ยว สมาร์ท ลองมาหยิบสักแผ่นหนึ่ง ลองแก้ไขดูซิ อันไหนมันควรจะไปอยู่ตรงไหน ให้จับแผ่นหนึ่ง แล้วลองเปลี่ยนดูซิ อันไหนน่าจะไปอยู่อันไหน
อืมแม่นผมก็เลี้ยงไว้แล้ว
วิเดี๋ยวขอพรแล้วมันเป็นจริงล่ะ
บ่เป็นหรอกครับ
บ้าน่ะ
ต้องไปใส่หัวหมู
เออ
ไม่มีหลักฐานนะ
ทำไมอ่ะ ทำไมถึงเอาเขาสอบได้ที่หนึ่งไปไว้อ่ะ เพราะอะไรอะลูก
อุ้ย
ทำไมอ่ะสมาร์ท
ไม่
เพราะว่ามันไม่สมเหตุสมผล สมาร์ทบอกว่ามันไม่สมเหตุสมผล ถ้ามันจะต้องสมเหตุสมผล มันจะต้องเป็นยังไง
อ่านหนังสือ
ต้องเป็นยังไงนะคะ
อ่าน
อ่านหนังสือ
อ่านหนังสือ
หนังสือ
ถ้าบอกว่าเขาสอบได้ที่หนึ่งเพราะอ่านหนังสือมากนี่ เป็นข้อเท็จจริงหรือข้อคิดเห็น
ข้อเท็จจริง
ข้อเท็จจริง
เออ แต่เนี้ยไปขอพรพระ ไปไหว้พระอยู่ซื่อมือนี่สิสอบได้ที่หนึ่งบ่ลูก
พระพุทธเจ้า
บอขันห้องบ่อ่านหนังสือ โอเค ต่อไปมีใครจะเปลี่ยนอีก อ่ะธันวามา เราจะเปลี่ยนตรงไหน เปลี่ยนอันไหนดี อ่า โอเค ปีนี้ฝนตกน้ำท่วมแน่นอน อืม ธันวาบอก อ้าว ถ้าสมมุติว่า ครู ทำไม ทำไมถึงมองว่ามันเป็นข้อคิดเห็น
เป็นการคาดคะเน
คิด
คาดคะเน
มันเป็นการคาดคะเน ถูกต้อง ปรบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ
เอกว่าจันทบุรี
มันเป็นการคาดคะเน
ไปบอก
เขาบอกเลย เขาบอกแค่ว่าฝนปีนี้ฝนตก น้ำต้องท่วมแน่นอน มันท่วมหรือยัง
อย่าง
อย่าง
ยัง มันยังไม่ท่วมเลย อ้าว มีใครจะแก้ไขอันไหนอีกไหมคะ ดูดีๆสิ ดูดีๆสิ มีนะ มีนะ ยังมีอยู่นะ หาให้เจอ ยังมีอยู่นะ หาให้เจอ พิมพ์เจอไหม
จันทบุรี
นนนนนน
เออ
จันทบุรีมันมีขึ้น
จันทบุรี
อยู่ภาคกลางนนทบุรีจันทบุรี
จันนุ่นแน่
อันนี้นนนะลูก นนนะ
มันจัน
เหมือนนะครับผมก็ได้บอกเรื่องนนท์จันทร์กับ
เออ เอา
หัวเขา
เอา
เป็น
มันยัง มันยังมี มันยังมี
เออนั่นแหละ
มันยังมีข้อความที่มันยังไม่ถูกอยู่ลูก แก้ให้คุณครูหน่อย แก้ให้หน่อย
ถ้าขอบตัว
แก้ให้หน่อย มี มันเหมือนมันต้องสลับกันอีกอะ ต้องสลับกันอีก เจอไหม เจอไหม ในความเป็นจริง สามารถ มันมี มันมีอันนึงที่มัน
อิหยังวะ
มันไปอยู่ความคิดเห็น แต่ว่ามันต้องกลับมาอยู่ข้อเท็จจริง เพราะมันพิสูจน์มาแล้ว มันพิสูจน์มาแล้ว มันมีหลักฐานยืนยัน
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไหนใครจะเปลี่ยนมาเลย
ไม่ใช่
ใครจะเปลี่ยนไปพิมพ์มาเร็ว พิมพ์มาเปลี่ยนเร็ว
บ่รู้คือกัน
มาเร็ว มาเร็ว มาเร็ว
จ้า
เออ ลองเปลี่ยนดูซิ จังหวัดนนทบุรีอยู่ภาคกลาง พิมพ์บอกว่ามันต้องไปอยู่ที่ไหนลูก ข้อเท็จจริงใช่ไหมคะ เห็นไหมโอเค อ้าวมันจะมาอยู่ภาคกลาง
หนึ่งร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งร้อย
ภาคกลาง ข้อเท็จจริง จริงหรือเปล่า
ผมบ่เคย
จริงไหม
ผมบ่เคยไปเลย
จังหวัดนนทบุรีอยู่ภาคกลางจริงหรือเปล่า เป็นข้อเท็จจริงหรือเปล่า
จริง
เ
จริง ทำไมถึงบอกว่ามันเป็นจริง
ไม่รู้
เพราะมันมี
ที่สุดหา
หลักฐาน
จริงจริง
แผนที่ประเทศไทยไงลูก หลักฐาน เออ
จริงจริง
นนทบุรีมันอยู่ภาคกลางนะลูกนะ อยู่ภาคกลางจริงๆ เออ เป็นข้อเท็จจริงนะคะ
อืม ไม่รู้เลย
มันสมเหตุสมผลอยู่แล้ว มันเหลือ มันต้องสลับอีกอ่ะ มันยังไม่ถูกหมดเลย เร็ว มีใครทำได้ หาให้หน่อย มันต้องสลับ สลับอีก สมาร์ทมาเร็ว สมาร์ทมาเร็ว ไม่มั่นใจ
อิหยังบ่
ไม่มั่นใจ จ้องตา สบตากันเบาๆ ปลาทะเล มีไอโอดีน ป้องกันโรคคอพอกอ่าจริงหรือเปล่า อ้าวทำไมสมาร์ทถึงบอกว่ามันเป็นข้อเท็จจริง ไม่รู้
อย่าลืมเลยจังหวะนี้
มี ในนี้ก็มี
เป็นจริง
เป็นจริง เออว่ามันเป็นจริง
จังไหนก็ผม
มันมีอะไรที่ครูบอกว่า เนี่ย
หลัก
มันพิสูจน์มาแล้ว
ฐาน
หมอเขาก็พิสูจน์มาแล้ว
หลัก หลัก
นะคะ มันมีหลักฐาน มันพิสูจน์มาแล้วว่าไอโอดีนเนี่ย มันสามารถป้องกันโรคคอพอกได้ แต่กินในปริมาณที่พอเหมาะนะคะ
ใจ ใจใจ
ไม่ใช่ว่ากินเยอะไม่ดีต่อร่างกายเหมือนกัน
ใจใจ
เหลืออีกอันเดียว
ใจใจ
เหลืออีกแค่อันเดียว มันยังอยู่ไม่ถูกที่ ช่วยคุณครูหน่อย ช่วยย้ายมันไปอยู่ให้มันถูกที่หน่อย มันเหลืออีกแค่อันเดียวลูก หาให้เจอ
อาชิบหายแล้วเหรอ
เจอยัง เจอยัง
เรื่องมันเกี่ยวกับอากาศร้อนด้วยนะ
อ๋อสมาร์ท
เห็นไหม เออเหมือนที่แบบว่าใส่
เนี่ยคิดเหมือนกันไหมนี่
ไม่เก่งเว้ยไม่เก่ง
รู้สึกว่าเหมือนมีเสียงแว่วๆเหมือนจะคิดเหมือนกันใช่ไหม ไม่หรอก
เอาเลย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 แมนละ
<laughs> หยิบได้ ลองไปใส่ดูซิจริงหรือเปล่า
มาไปกินโชว์
ทำไมสมาร์ทถึงมองว่ามันเป็นข้อคิดเห็น เพราะอะไร
เสร็จแล้ว
อืม
ข้อเสนออาการความรู้สึก
มันไล่มาหมดเลย เพราะว่า มันเป็นความรู้สึกของเรา โอ้ยฉันไม่เจอแดดโอ้ยร้อน
เนาะ
แต่ใครไปเจอแดดโอ้ยหนาว
หนาว
<laughs> อันนี้มันเป็นความรู้สึกของเรา เพราะว่าใครเป็นไงใครไม่สบาย ถึงไปเจอแดดใครก็เป็นไง
ฮ้อนฮ้อน
หนาว แต่วันนี้เขาบอกว่า วันนี้อากาศร้อนจริง ๆ บางคนหนาว บางคนเป็นไง ร้อน มันเป็นแค่อะไรลูก
แต่ต้องแย่นะ
มันเป็นแค่อะไรคะ
ความรู้สึก
ความรู้สึกของเรา อยากลองฟังตัวอย่าง ข้อเท็จจริงกับข้อคิดเห็น อ่ะ ลืม เฉลย คิดว่าถูกหรือยัง
ถูก
แน่ใจไหมคะ
ไม่ใจแล้ว
กี่เปอร์เซ็นต์
หนึ่ง
หนึ่งเปอร์เซ็นต์
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
อีกหนึ่งเปอร์เซ็นต์
จงไว้ครับเก้า
จงไว้
เก้าเปอร์เซ็นต์
จงไว้ทำไมอ่ะ
จงไว้
เผื่อ เผื่อมันผิดใช่ไหม อ่ะโอเค อ่ะ เอ่อ อ่ะ ข้อเท็จจริง ถูกต้อง ข้อคิดเห็นถูกต้องค่ะประเมินโอ้เก่งมากเลย
เย้
เก่งมากเก่งมากเก่งมาก อ่ะ ลองยกตัวอย่างให้ฟังหน่อย ช่วยๆกันก็ได้ ไม่เป็นไรค่ะ ช่วยๆกันก็ได้
ข้อไหน
ข้อเท็จจริง อันไหนที่เราเจอในชีวิตประจำวันของเรา
ปหกมีห้าคน
ป หก
มีห้าคน
มีห้าคน ถูกต้องปรบมือข้อเอาข้อเท็จจริงอีกอีกสักอย่างหนึงหน่อยแล้ว
ประเทศไทยมีเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัด
อ่ะโอเค ถูกต้องปรบมือขออันสุดท้ายเอาอันสุดท้ายข้อเท็จจริงอันสุดท้ายละ
เอา วัวมีสี่ขาวัวมีสี่ขาครับ
วัวมีสี่ขาปรบมือ
เอาภาษาไม่เกี่ยว
โอเคอ้าวต่อไป ข้อคิดเห็นที่พบในชีวิตประจำวันของเรา
แดดมีสีม่วง
แดดมีสีม่วง เอออ้าวข้อคิดเห็นอ่ะถูกต้อง อะไรอีก
น้ำตาลยกขึ้น
อะไรอีก อะไรอีก
น้ำตาลยกขึ้นยกขึ้น
ไม่เอาสีอีกแล้วนะ
น้ำตาลยกขึ้นมา
โอ้
อะไรลูก อะไรดี เอาความเชื่อก็ได้ เอาแสดงความคิดเห็นก็ได้ เอาความรู้สึกก็ได้
ผมมีร้อยเส้น
ผม
มีร้อยเส้น
มีร้อยเส้น
ออกทางนี้
โอ้โห ผมมีร้อยเส้น จับมานี่ก็เกินแล้วเด้นี่ อ่ะถูกต้อง สุดท้าย ท้ายที่สุดแล้ว เราจะปิดจ็อบกันแล้ว เอ่มเอ่ออืม
ปลั๊กไฟสีตา
ไปสีตา
อย่างปลั๊กไฟสีตา
เอาก็ผู้สาวตา
เดี๋ยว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  เดี๋ยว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 
เอาความคิด
เอาเป็นความรู้สึกได้ไหม ลองลองแบบลองความรู้สึกเราแบบว่าเอ่อที่เราไม่ชอบทาน เผ็ดเพราะเรารู้สึกว่ามันไม่ดีต่อสุขภาพอะไรเงี้ย มันเป็นความรู้สึกของเรา
ผักไม่อร่อย
เออ
อืมความรู้สึกไม่มา
ความรู้สึกของสมาร์ทเพราะว่าสมาร์ทไม่ชอบกินผักค่ะ
กินผัก
สมาร์ทก็เลยให้ความสมาร์ทก็เลยบอกว่า ผักมัน
ผักไม่อไม่อร่อย
ไม่อร่อยนั่นคือความคิดเห็นที่ถูกต้องปรบมือ อ่ะโอเค อ่ะเดี๋ยว เราทำเสร็จแล้วเนาะระบายสีตกแต่งอะไรให้มันเรียบร้อยนะคะ อ่ะโอเค อ่ะบอกทำความเคารพค่ะ
เรียหมดตรง ทำความเคารพ
อ๋อ
ขอบคุณครับคุณ
ขอบคุณค่ะ โอเค